สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้าง เด็กๆคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องไม้ดอกไม้ประดับใช่ไหม เราเรียนมาถึงวันที่สี่แล้วนะคะ วันนี้คุณครูฝนจะให้เด็กๆรู้จักประโยชน์ของไม้ประดับนะ ไม้ดอกคือไม้ที่มีดอกนะคะ แต่ไม้ประดับคือไม้ที่ไม่มีดอก เอาเข้าใจแบบนี้ แต่เขาจะปลูกใบสวยๆไว้เพื่อ เพื่อทำอะไร เพื่อเอาไว้ตกแต่งนะคะ เพื่อเอาไว้ตกแต่งให้เกิดความร่มเย็นสดชื่นนะคะ และใบของไม้ประดับก็จะมีลักษณะต่างๆที่ทำให้นะคะ เอ่อ เอ่อ สถานที่นั้นๆนะคะ สวยงามร่มรื่นนั่นเองนะคะ เด็กๆไปดูนะคะ นอกจากความสวยงามสดชื่นนะคะ เขาใช้ต้นไม้เนี่ยที่เป็นสีสวยๆนะคะ ในการตกแต่งนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เขาก็จะปลูกต้น เอ่อ ต้นเตี้ยๆ ต้นสูงนะคะ ต้นที่เป็นใบ ใบสีสีแดง ใบสีเขียวนะคะ มีใบที่หลากหลายสีเอาไว้ในสวนเพื่อที่จะให้นะคะ ให้มันดูสวยงามนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่น การเอาไว้ตกแต่งบ้านเรือนนะคะ เวลาเราปลูกบ้าน เวลาเรามีบ้านของเรา เราก็อยากให้บ้านเราเป็นยังไงคะ เออ สวยงามร่มรื่น เราก็ปลูกต้นไม้ค่ะนะคะ ปลูกต้นไม้ที่เอาไว้ประดับบ้านนะคะ บางคนอาจจะไม่ถนัดปลูกดอกไม้ใช่ไหมคะ ก็ปลูกต้นไม้ เวลาที่เรามองเห็นสีเขียวๆนะคะ บ้านของเรามีสีเขียวๆ จะทำให้สบายตานะ จะทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราได้พักผ่อน ได้ผ่อนคลาย หายเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านใครที่มีต้นไม้สีเขียวนะคะ ปลูกต้นไม้สวยๆไว้ก็จะทำให้บ้านนั้นเป็นยังไงคะ เออ สวยงามร่มรื่นนะคะ ก็อยู่อย่างมีความสุขด้วยนะคะ บรรยากาศก็จะดีผ่อนคลายนะ นอกจากจะใช้ตกแต่งที่บ้านแล้วนะคะ ก็ยังใช้ในการตกแต่งสวนด้วยนะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ไม้ประดับไม่ได้มีดอก แต่ใบของมันเป็นสีต่างๆ ใช่ไหมคะ ใบของมันออกแดงออกเหลืองนะ ออกส้มนะ เห็นไหมคะ เวลาเอามาปลูกแล้วทำให้เออมีสีสันสวยงามได้นะ เห็นไหมคะ เอาไว้ตกแต่งสวน อ่า ต่อมา ต่อมา นี่ไหมคะ เขาเอาอะไรคะเนี่ย นี่รูปอะไรคะ เออ รูปนกยูง เห็นไหมเด็กๆ เขาเอาต้นไม้สีต่างๆมาปลูกนะคะ ให้เป็นรูปร่างนกยูงได้ด้วย เก่งมากเลยนะ นะคะ อันนี้คือความสวยงามนะคะ ก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไว้รวมกันไหมคะ คราวนี้นะคะ ยังเอาไม้ประดับเนี่ยมาใช้นะคะ เอาไม้ประดับมาใช้ในการจัดสถานที่ต่างๆนะคะ จัดสถานที่ในงานต่างๆได้ด้วย ที่เด็กๆเห็นนี่คืองานอะไรคะ มีผู้หญิงมีผู้ชายนะคะ งานแต่งงานนั่นเองนะ คะเขาเอาใบอะไรคะ เอาใบไม้นี่นะคะ สวยงามเลยมาเป็นฉากนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปแต่งงานค่ะ ก็มีประโยชน์สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมคะ มีประโยชน์ของใบไม้ ใบไม้สวยๆก็สามารถเอามาตกแต่งสถานที่ได้ ประโยชน์ข้อแรกคือให้ความร่มเย็นสดชื่น เวลาเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยนะคะ เราทำการบ้านมาก เราเรียนมาก ก็ให้เด็กๆไปหามองตรงที่มันเป็นอะไรคะ สีเขียวๆ มองต้นไม้สีเขียวๆ มองทุ่งนา มองเอ่อสนาม มองตรงต้นไม้ที่เป็นพื้นสีเขียวเนี่ย จะทำให้เราได้รู้สึกว่าพักสายตาแล้วก็สมองปลอดโปร่งสดชื่นขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของไม้ประดับนะ อ่า เอาไว้ตกแต่งบ้านเรือนได้ เอาไว้ตกแต่งสวนนะคะ แล้วก็ตกแต่งตามสถานที่ต่างๆได้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูฝนก็เอาประโยชน์ของไม้ประดับมาให้เด็กๆได้รู้จักกันทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ความจริงแล้วประโยชน์ของต้นไม้มีมากมายอย่างที่เราเคยได้เรียนเกี่ยวกับต้นไม้มาแล้วเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ เอ่อ ต้นไม้ช่วยฟอกอากาศใช่ไหม เออ ต้นไม้ช่วยทำให้อากาศเย็นสดชื่นนะ เป็นแหล่งความชื้น เป็นแหล่ง เอ่อ ที่ทำให้โลกเป็นยังไงคะ โลกไม่ร้อนลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะคะอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาทำใบงาน เด็กๆมาทำใบงานกันนะคะ ทำใบงานประโยชน์ของไม้ประดับใบที่สี่ เด็กๆเปิดไปที่ใบที่สี่นะคะ อ่ะก็จะเห็นนะคะ จะเห็นใบงานที่คุณครูฝนให้ไป เด็กๆต้องดูซิว่าอันไหนเป็นไม้ประดับ เด็กๆดูรูปภาพแล้วลองสังเกตดูว่าส่วนตรงไหนเป็นต้นไม้บ้างนะคะ คุณครูฝนกำลังมองอยู่ว่าตรงไหนเป็นต้นไม้ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันนะคะ ต้นไม้ก็จะมีอยู่ตรงนี้ เอ ใช่ปะคะ นี่หนึ่งต้นแล้ว อ่า พุ่ม พุ่ม พุ่มเตี้ยๆ อันนี้พุ่มเตี้ยๆ อันนี้ก็เป็นพุ่มเตี้ยๆ นะ เห็นไหมคะ นี่ต้นไม้ มุมนี้ก็ต้นไม้ นะคะ นี่ก็ต้นไม้ นะ ให้เด็กๆระบายสี ระบายสีต้นไม้ เด็กๆสามารถที่จะ ทำให้เป็น สีสันต่างๆได้ ไม่ต้องระบายสีเขียวอย่างเดียวก็ได้นะคะ ระบายสีสันอาจจะออกแบบให้เป็นใบไม้สีแดงนะคะ อา อาจจะให้เป็นใบไม้สีเหลืองบางนิดหน่อยอย่างเงี้ยได้นะคะ เอาละนะคะ ทำใบงานนะ ระบายสีนะคะ การตกแต่ง นะคะ ไม้ประดับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ไปดูใบงานด้านหลัง ทีนี้ด้านหลังเนี่ยคุณครูฝนเขียนผิดนะ คุณครูฝนบอกให้เด็กๆเขียนเลขอาราบิก แต่ความจริงแล้วคุณครูฝนเขียนผิด ความจริงแล้วคุณครูฝนต้องเขียนว่าเลขไทยนะ เด็กๆตรงตรงตรงคำว่าอาราบิกเนี่ยผิดนะคะ เด็กๆวงกลมคำว่าอาราบิกไว้แล้วเด็กๆก็เขียนคำว่า ทอไอไทยนะ เด็กๆลบออกก็ได้ หรือว่าจะวงกลมไว้แล้วแก้ข้างๆก็ก็ได้นะคะ หรือให้คุณพ่อคุณแม่แก้ไขให้ก็ได้นะ เด็กๆเปลี่ยนเป็นการเขียนเลขไทยนะ วันนี้เราจะมาเขียนเลขไทยกันนะคะ คุณครูฝนให้เลขอาราบิกหนูมาใช่ไหม ให้เด็กดูจากเลขที่ครูฝนให้มาแล้วให้หนูเขียนเป็นเลขไทยนะคะ คุณครูให้เลขหนึ่งไทย หนู เอ่อ คุณครูให้เลขหนึ่งอาราบิก หนูเขียนเลขหนึ่งไทยนะ คุณครูให้เลขสองไทย เด็กเขียนเลขสอง อ้าว คุณครูให้เลขสองอาราบิก อ่า เด็กเขียนเลขสองไทยนะ เนี่ยนะคะ ฝึกเขียนเลขไทยกับอาราบิก เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเลขเนี่ยที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ จะเขียนได้สองแบบ ฟังให้ดีนะ จริงๆเขียนได้มากกว่าสองแบบ เขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้ แต่เด็กอนุบาลสองเรียนแค่สองอย่างก่อนนะคะ จะมี อะไรล่ะ เลข ห้า ที่เป็น อาราบิก และ ห้า ไทยนะคะ หก อาราบิก หก ไทย เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะไหมคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เริ่มมีสองหลักแล้ว เริ่มมีเลขสองตัวนะคะ สิบห้า มีหนึ่งกับห้า อ่ะ เอาเลขหนึ่งไว้ข้างหน้า เอาเลขห้าไว้ข้างหลังนะคะ สังเกตดูตามไปด้วยนะคะ เด็กๆเวลาหนูเขียนนะคะ คุณครูฝนสอนเขียนหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ หนูไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่บอกเลย เด็กๆดูตามแล้วเขียนได้เลยนะ ถ้าเด็กๆดูตามไปเด็กๆก็จะสามารถเขียนได้เองนะลูกนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบ เสร็จแล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ แต่อาจจะยังไม่ค่อยสวย เพราะว่า เราเพิ่งเขียนเยอะนะคะ เพิ่งเขียนเยอะเทอมสองนี้นะคะ เด็กๆก็ค่อยๆเขียนไป ถ้ายังไม่สวยก็ใช้ยางลบลบให้สะอาดนะคะ ลบให้สะอาดแล้วค่อยๆเขียนใหม่นะ ค่ะ คราวนี้เล่มภาษาอังกฤษนะคะ เปิดไปที่หน้าสองหน้าสามนะ หน้าสองให้เด็กๆเขียนคำว่า pencil นะคะ pencil แปลว่าดินสอ pencil ภาษาอังกฤษคือดินสอนะคะ อีกหน้าหนึ่งให้เขียนคำว่า ruler ruler คืออะไรคะ ไม้บรรทัดนะ เขียนตามรอยประ ดินสอและไม้บรรทัดนะคะ จบแล้วสำหรับวันนี้นะคะ มีงานทั้งหมดสี่หน้านะคะ เด็กๆทำไม่ยาก ทำไม่ยาก เขียนตามรอยประง่ายๆนะคะ และพบกันวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ